พอด นี่จ้ะพี่น้อง อืม อืม สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินต้มอึ่งไข่ค่ะพี่น้องเบิ่งนี่โตใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องคะอันนี้พ่อเพิ่นไปขุดมาเด้อจ้าเด้อเป็นอึ่งจากธรรมชาติค่ะพี่น้องได้มาสี่โตจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็มีอันตำหมักถั่วนำจ้ะพี่น้องจ้าคืออยากทั้งสองเมนูนะคะเนาะเลือกบ่ได้ก็เลยแบบเอามาจัดมาทั้งสองเมนูเลยค่ะพี่น้องคะมาค่ะมากินต้มอึ่งไข่กับตำถั่วแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องคะผักเครื่องเคียงมื้อนี้นะคะก็จะมีผักพายคือเก่าค่ะพี่น้องแล้วก็ผักสลัดแล้วก็อันผักแพรวแล้วก็มะเขือค่ะพี่น้องมาค่ะมากินนำกันแซ่บๆค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะได้อึ่งเนาะค่ะเนาะของแซ่บของมักเลยค่ะอันนี้ กินเลย มาผู้เดียวคือเก่าจ้ะมื้อนี้ จัดตำถั่วก่อนเนาะค่ะเนาะ คิดอยากค่ะพี่น้องอยากหมดทั้งสองอย่างเลยเลือกบ่ได้ อืม สดก่อนค่ะ อืม แซ่บคักพี่น้อง เบิ่งโตใหญ่ๆเลยจ้ะ มันไข่บ่มันก็จะอาจจะมีตัวไข่ตัวบ่ไข่แน่เนาะจ้ะเนาะเบิ่งก่อนค่ะ ไข่พี่น้อง เบิ่งไข่มันน่ะ พอด นี่จ้ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บแฮง ตำถั่วก็ตำเองคือเก่าจ้ะ กินยามเที่ยงเด้อค่ะเด้อ พ่อเพิ่นไปขุดมาขุดอึ่งนะ จากภูจ้ะ ได้ทั้งหมดสิบโต ให้เพิ่นกินไปอัน หกโตเหลือสี่โตหนูเอามาถ่ายคลิป คำใหญ่ๆเลย แซ่บแฮง อึ่งเผา เบิ่งไข่มันน่ะ อืม แต่กินอึ่งยามนี้นี่คือสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง ไข่อึ่ง ของโปรดเลย ต้มอึ่งเนี่ย กระดูกแขนมันสิแข็งแน่จ้ะ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนข่าตะไคร้ยอดข่านำ สดน้ำต้มก่อน สุดยอดแซ่บ ตัวนี้ไข่บ่ ไปขุดอันตอนฝนตกนะแม่จ้ะขุดได้หลายมือแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้บ่ทันได้กิน ผักแพรว มื้อนี้ขออนุญาตถ่ายเป็นแนวตั้งเด้อจ้ะเด้อ ลองเบิ่งค่ะลองเบิ่งหลายๆแนว ตัวนี้ก็น่าจะไข่จ้ะพี่น้อง นี่ ท้องใหญ่ๆแบบเนี้ย ออกทางนี้ <laughs> โอ้ยพี่น้อง ไข่แบบ นี่จ้ะ แซ่บๆเลยจ้ะแนวนี้ อืม อาจจะกินเร็วแน่เด้อจ้ะเด้อหิวข้าว มะเขือ ต้มอึ่งกินยามใดแซ่บยามนั้น อืมเบิ่งไข่มันนะพี่น้อง ไข่อึ่งจ้ะ อืม ละมุนแห้ง ต้มใส่ยอดข่า ไปซั่วเอาก็แซ่บเด้อค่ะเด้ออึ่งเนี่ยซั่วใส่อัน ซั่วใส่ผักแพรว เฮ็ดซั่วอึ่งเนี่ยแซ่บๆเลย กระดูกแขนมันนี่สิแข็งแน่จ้ะ จำก่อน ตำถั่วก็แซ่บ ผักพายเนี่ยกินกับอิหยังก็แซ่บจ้ะ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ อืม ตัวนี้ท้องแตกพี่น้อง ตัวใหญ่คัก ยามนี้ก็คือต้องขุดเอาจ้ะอึ่ง มันสิเป็นน่าจะเป็นอันอึ่งจำศีลแบบเนี้ย แซ่บหลายพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลย ตัวนี้กับไข่แน่นะ เบิ่ง อืม เบิ่งพี่น้องไข่อึ่งไหม เบิ่งจ้ะ อืม ฟินมาก บ่ได้ตำแจ่วมาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าตำถั่วมาละ ค่ะแม่ง พ่อกับแม่เพิ่นต้มกินก่อนแล้วจ้ะ บ้านหนูน่ะ มักกินอึ่งซุคน น่าจะมีแค่น้องหนูน้องอันท่ามนะสิบ่มักปานใดอึ่งนะ อืม แซ่บคัก หากินก็ยากแล้วค่ะเด้ออึ่งเนี่ย ไข่มันน่ะพี่น้อง เอาหัวมันก่อน หัวมันนี่อย่าถิ่มนะคะเด้อกินได้ แซ่บ บางคนก็สิมักกินกินแต่ไข่มัน อืม เอาเครื่องในมันออกก่อนค่ะ อืม อืม เกือบหลุดมือ อืม เนื้อน่องมันเลย เอาไป เอาน้ำร้อนต้มน้ำร้อนร้อนๆแล้วก็เอาไปลวกก่อนจ้ะ ลวกแล้วแล้วเราก็ มันสิมีแบบคือจั่งเมือกมันน่ะแหมออกมาจากอันอึ่งแล้วเราก็เอาไปล้างค่ะพี่น้อง ไปล้างให้หมดลอกเมือกอันนั้นออกให้หมดมันสิบ่คาวจ้ะพี่น้องสิแซ่บเลย แล้วก็จั่งมาต้มอีกรอบนึง ตำถั่วก็แซ่บ ฝูงบินต่ำกับพี่น้อง หลายหลาย อืมตัวสุดท้าย ตัวนี้กับไข่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าพุงมันสิแตกแล้ว อันนี้มันสิตายก่อนที่แบบเอาไปต้มนะคะเด้อตัวนี้ตายก่อน อืม อืม ฝูงบินต่ำเริ่มมาแล้ว ท้องมันแตกจ้ะพี่น้อง แซ่บ กินยามใดก็คือแซ่บต้มอึ่ง ทุกจักบาทก่อน สุดยอด แซ่บไปดีค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอิ่มแล้วค่ะ ต้มอึ่งซี่โต มีแต่โตไข่ๆค่ะพี่น้องค่ะอึ่งธรรมศาสตร์นะคะเนาะแซ่บหลาย สดน้ำต้มแซ่บๆนัวๆกินกับตำถั่วผักหลากหลายชนิดแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอิ่มแล้วเด้อค่ะเด้อบัดนี้ฝากพี่น้องนะคะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตามรับชมพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ